ผมบุญโชติครับนะครับ เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนกำเนิดวิทย์ รองศาสตราจารย์ดรบุญโชติ พรสวัสดิ์ยงเมื่อเช้านี้ ท่านดรพิรินจะแนะนำผมว่าผมเป็นศาสตราจารย์ตอนนี้ผมได้รับรอรอโปรดเกล้าครับ
อื
คือเรื่อง
ม <chuckles>
นะครับยังรออยู่เพราะฉะนั้นยังใช้คำว่าศาสตราจารย์ไม่ได้นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเนื่องจาก ทุกทุกท่านเนี่ย เป็นบุคลากรผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษานะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ได้ทราบรับทราบจากคุณพัฒน์ว่าคุณพัฒน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับโอ้ถ้าอย่างนั้นก็ทุกท่านก็เป็นครูกันหมดแล้วครับนะครับในที่นี้
ครับใช่ครับ
ทีนี้ผม เนื่องจากเวลาจำกัดวิดีโอวิดีโออะไรต่างๆก็คงไม่เข้านะครับมาคุยกันแล้วกันนะครับว่าไม่เป็นทางการนะเป็นเรื่องเกี่ยวว่าโรงเรียนเนี่ยดำเนินการอย่างไรหลังจากที่ได้รับ แนวนโยบายมาจาก ท่านผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะครับท่านดรไพรินทร์ วันนี้ผมจะมาคุยถึงบนเส้นทางของการพัฒนาลูกๆเรานักเรียนกำเนิดวิทย์ว่าเราทำอย่างไรกันบ้างนะครับมีกิจกรรมอะไรอยู่ ตามปิดปิดไฟได้ไหม เรื่องการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษเนี่ยทุกท่านคงทราบว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ เรื่องนี้คุยกันมาห้าสิบปีแล้วในปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลมีโครงการต่างๆภาพแผนภูมินี่ผมทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่ามันมีความซับซ้อนอย่างมากในเรื่องของการพัฒนา เด็กที่มีอัจฉริยภาพ มีทุกระดับนะครับตั้งแต่ ระดับเล็กๆไปจนถึงระดับที่จบการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกกันแล้ว เราอยู่ตรงไหนผมคงไม่ไม่ลงรายละเอียดลงไปลึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของห้องเรียนพิเศษนะครับในระดับมัธยมเนี่ยมีห้องเรียนพิเศษ มีโรงเรียนพิเศษมีหลักสูตรพิเศษเต็มไปหมดเลย ผมจะขออนุญาตกล่าวถึงตรงกลุ่มนี้แล้วกันโรงเรียนของเราเนี่ยพิจารณาได้ว่าเป็นโรงเรียนเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษ นะครับคือโรงเรียนวิทยาศาสตร์นี่แหละมีกำเนิดวิทย์มหิดลวิทย์จุฬาภรณ์ นะครับอ่ะถ้าดูตามนี้ ในระดับที่เป็นมัธยม นะครับกำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนน้องใหม่สุด เรียกว่าเป็นหลักสูตรใหม่น้องใหม่สุด เริ่มตั้งแต่เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับโครงการพสวทโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่นับได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของการศึกษาในการพัฒนาเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ กำเนิดวิทย์เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด อันนี้ผมไม่อยากจะนับเพราะจริงๆแล้วคือโครงการเดิมครับแต่มีการปรับรูปใหม่วิธีการในการคัดสรรเด็กแล้ววิธีการนำเด็กไปฝากในสถานที่เรียนต่างๆเนี่ยก็เพียงแต่ปรับจากเดิมแต่ตัวเนื้อโครงการจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ากำเนิดวิทย์เนี่ย เป็นน้องใหม่สุด กำเนิดวิทย์เกิดขึ้นมาจากอะไร นะครับก็มาจาก ท่านดรไพรินทร์ท่านนี้แหละครับที่ท่านบอกว่าเราจะมาพัฒนามาร่วมกันสร้างชาติยิ่งใหญ่ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นะครับ วิสัยทัศน์ที่มีก็คือบอกว่า นะครับเราขออนุญาตนะครับได้รับการจัดตั้งโดยกลุ่ม flagship ของปตทที่เป็นผู้สนับสนุนโรงเรียนงบประมาณของโรงเรียนแล้วก็กองงานในการบริหารจัดการทั้งหมดที่เราได้เนี่ยมาจากกลุ่มปตท นะครับ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนก็คือโรงเรียนจะเป็นแหล่งความรู้แหล่งความรู้และแหล่งอ้างอิงทางการจัดการการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ชั้นนำระดับโลก บ่มเพาะนักเรียนให้มีคุณภาพคุณธรรมจิตสาธารณะและเป็นผู้นำของสังคมเพื่อการพัฒนาชาติที่ยั่งยืน เมื่อเราได้วิสัยทัศน์อย่างนี้เนี่ยทางโรงเรียนเราก็บอกว่าเราจะถอด จากวิสัยทัศน์ออกมาเป็นการพัฒนาอย่างไร โรงเรียนเราถอดแผนการพัฒนาออกเป็นสามด้าน นะครับด้านหนึ่งแน่นอนครับในเมื่อเราต้องการพูดตรงๆคือเราอยากจะสร้าง กลุ่มที่เป็นหัวรถจักรกลุ่มอัศวินที่เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังขาดอย่างมาก ก็ต้องมีในเรื่องของ ทักษะทางด้านวิทยาศาสตร์และการทำงานวิจัย เราบอกว่าลูกๆเราที่ออกมาจากกำเนิดวิทย์เนี่ยจะต้องมี ทักษะกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างโดดเด่นสามารถนำไปใช้ในการศึกษาต่อรวมไปถึงสร้างผลสัมฤทธิ์ในวิชาชีพของเขาในทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่นั้นไม่จบแค่นั้นเพราะเรารู้จากการเรียนรู้ของการสร้างเด็ก นะครับที่เป็นเด็กวิทยาศาสตร์หรือเด็กที่มีความสามารถพิเศษเนี่ยเรารู้ว่าเด็ก gifted บางทีมันก็มีเส้น fine line แบ่งระหว่างความเป็น gifted กับการมีปัญหาบางเรื่อง นะครับเราก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องมี life skill การที่ทำให้เขามีอารมณ์จิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นมีความสามารถในการปรับตัวมีจิตสาธารณะ ต้องมีความมั่นใจในตนเอง และมีความเข้าใจและศรัทธาในแก่แผนการที่จะถูกพัฒนาไป นะครับในสองเรื่องเนี่ยเราเป็นหัวใจหลักแต่แน่นอนครับก็เมื่อกี้ผมบอกว่าเราจะไปพัฒนาอัศวิน จะไปแข่งเขาได้เราก็ต้องใช้ภาษาสากลใช่ไหมครับเราบอกว่าภาษาจะต้องไปเป็นอุปสรรคในการเรียนของนักเรียนเราในการไปแข่งขัน เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้จึงสอน ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ มียกเว้นอยู่หนึ่งวิชา
ภาษาไทย
ภาษาไทยใช่ครับ ภาษาไทยเราสอนเป็นภาษาอังกฤษยาก ก็ทีนี้ วิธีการทำงานของเราเนี่ย นะครับเราบอกว่าถ้ามาอยู่ที่กำเนิดวิทย์เนี่ยจะได้เจออะไรบ้างแน่นอนครับเมื่อสักครู่ผมกล่าวไปบอกว่ามีทุนการศึกษานะครับให้กับทุกคนมีการพัฒนาภาษานอกจากภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีภาษาที่สาม เด็กเราได้รับโอกาสให้เรียนภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลี สเปนเยอรมันฝรั่งเศสตามแต่ที่เขาประสงค์ นะครับถ้ามันมีกลุ่มระดับหนึ่งเนี่ยทางโรงเรียนก็จะขอความกรุณาผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษานี้มาช่วย แต่ไม่แค่นั้นนะครับครูของเราในโรงเรียนเนี่ยหลายท่าน มีทักษะทางภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วท่านก็สอนได้เลย นะครับ ทีนี้เรื่องอื่นเนี่ยสามเรื่องนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเพราะก็ก็ง่ายๆเราจะได้เพื่อนร่วมชั้นที่ดีสุดครูที่ยอดเยี่ยมที่สุดห้องเรียนระบบการดูแลห้องเรียนหลักสูตรประสบการณ์ที่หลากหลายผ่านกิจกรรมนานาชาติเดี๋ยวผมขอว่าไปทีละเรื่องนะครับรวมเวลาแล้วไม่น่าจะเกินสักสิบนาทีสิบ สิบห้านาทีนะครับเอาละครับ เพื่อนร่วมชั้นที่ดีที่สุด มีคำพูดอยู่เสมอว่ากำเนิดวิทย์เนี่ย คือแหล่งที่เอาเพชรมากองรวมกัน เพชรยังไงมันก็เป็นเพชร ผมขอบอกว่าไม่จริง โรงเรียนนี้ไม่ได้ต้องการหาเด็กที่เก่งที่สุด แล้วมากองรวมกัน ระบบการคัดเลือกของเราคือเด็กที่มีความพร้อม และเป็นไปตามวัตถุประสงค์การพัฒนาของโรงเรียนโรงเรียนต่างหาก นะครับ ที่จะมาอยู่ที่นี่ได้ เราบอกว่าเด็กที่มันจะเก่ง เขาบอกเด็กเก่งอยู่ที่ไหนก็เก่ง ในงานวิจัยไม่ได้บอกอย่างนั้น เด็กเก่งต้องมี เพื่อนเก่งด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มในการพัฒนาของเราบอกว่าเด็กของเรานี่อยู่ประมาณแถวนี้ครับ นะครับ คือเด็กที่มาช่วยกันเป็นเพื่อนเรียนช่วยกันพัฒนาต่อไป ทำอย่างไร การโอ้ตัวเลขขอโทษครับตัวหนังสือมันจะเล็กนิดนึงอ่ะไปกันใหญ่แล้ว นี่นะครับ วิธีการคัดเลือกของโรงเรียนกำเนิดวิทย์นี่ก็คือ เบื้องต้นคือเปิดรับนักเรียนจากทั่วประเทศ เราจะมีศูนย์สอบกระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็คัดลงมาจากกี่พันคนก็แล้วแต่ในรอบแรกนะครับ ให้เหลือสามร้อยคน หลังจากนั้นก็จะมีการสอบรอบสอง มีการสอบสัมภาษณ์ จนเราได้ตัวจริง เจ็ดสิบสอง คน เพราะปีหนึ่งเรารับแค่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็มีตัวเรียกว่าตัวที่เราอาจจะเรียกเข้ามา ถ้าในกรณีที่ เจ็ดสิบสอง คนนั้นไม่ตอบรับ นะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยเราเคยมี การเรียกลงไปถึงจนครบ นะครับสำรองทั้งหมด แต่ในปีปัจจุบันนี้เราเรียกไปประมาณสัก ไม่ถึง ยี่สิบ ราย นะครับ ก็ตอบรับเรา จำนวนที่ตอบรับเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราประสงค์ทุกประการนะครับ แต่ว่าโรงเรียนที่เข้าได้เราอาจจะดูน้อยนิดนึงก็มีอยู่ เก้าสิบห้า โรงเรียนจากทั่วประเทศที่เข้ามาในโรงเรียนกำเนิดวิทย์ได้ กระจายกันอยู่ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้นะครับ อ่ะไม่เพียงแต่นักเรียนที่เราพยายามคัดเลือกให้ตรงกับเป้าหมายในการพัฒนาของโรงเรียนแล้ว เรารู้ว่า เด็กจะดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับครู เพราะฉะนั้นครูของโรงเรียนนี้ได้รับการพัฒนา ค่อนข้างมากทีเดียว พัฒนาถึงระดับไหน กำเนิดวิทย์เป็นโรงเรียนเดียวในประเทศไทย นะครับที่มีครูรางวัล Prime Minister Award คือรับรางวัลจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามปีติดกันต่อเนื่อง นะครับ รางวัลนี้ระดับไหนก็คือ ในประเทศไทยครูวิทยาศาสตร์ก็จะมีอยู่แค่สองรางวัลเองนะครับที่เรียกว่าเป็นครูรางวัลวิทยาศาสตร์ดีเด่นจริงๆ ถ้าไม่นับรวมถึงครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ ก็จะมี รางวัลวิทยาศาสตร์ศึกษา กับรางวัลจาก จากท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ครูของเรา นะครับก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในมีดรภานุพงศ์ ครูสรันครูสุรนันท์ สำหรับครูสรันเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราเราแสดงเห็นเลยว่า ไม่เพียงแต่ครูวิชาการนะครับ ครูสนับสนุนของเราก็สามารถพัฒนาไปถึงระดับที่ได้รับรางวัล Prime Minister Award ได้ ครูสลันเนี่ยเป็นครูที่ดูแลเรื่องห้องงานช่างในยุคนั้นนะครับ แต่ท่านก็มีผลงานที่โดดเด่น แล้วก็มีมีมีวิธีการในการเรียนการสอนจนกระทั่งได้รับคัดเลือก ปีหนึ่งหนึ่งในปัจจุบัน Prime Minister Award ได้เพียงจากทั่วประเทศครูหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับอ่ะทำไมเราถึงมาอย่างนั้นได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าครูโรงเรียนเราอาจจะบอกว่าเป็นครูเด็กนะครับ คือเราโตไปด้วยกัน ครูเราเนี่ยค่อนข้างอายุน้อย ถ้าดูจากผังเนี่ยนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณ under สี่สิบ ใครที่อายุน้อยกว่าผมผมเรียกอายุน้อยหมดแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ในปัจจุบันทางโรงเรียนเราไม่มีครูระดับปริญญาตรีอีกแล้วนะครับ คือปริญญาโทและปริญญาเอก และในอีกสองสามปีนับจากนี้ ก็จะมีครูปริญญาเอกมากกว่าระดับปริญญาโท ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะนโยบายของผู้ให้การสนับสนุนนะครับ นั่นคือโรงเรียนเราเองเนี่ยมีแผนพัฒนาคุณครูอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆปีนะครับ ทางกลุ่มผู้สนับสนุนได้กรุณาจัดให้เราเนี่ยมีงบประมาณในการส่งครูไปศึกษาต่อ ในปีนี้เราได้ไปสองคนนะครับ คือครูป่วยนะครับ ตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย หลักสูตรการศึกษาเคมีนะครับ แล้วก็ครูบัวนะครับ ครูปทุม ตอนนี้ไปอยู่ที่ออกแลนด์นิวซีแลนด์ เรื่องการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งสองท่านก็จะใช้เวลาน่าจะไม่เกิน สองปีครึ่ง หรือ สามปีนับจากนี้ที่จะจบกลับมามาเป็นครูประจำที่โรงเรียนนี้ต่อไป ถัดไปคือ ส่วนหนึ่งด้วยความที่ครูเนี่ยโตไปกับโรงเรียน ครูโรงเรียนนี้เป็นครูที่ทุ่มเวลาแน่นอนครับ บ้านท่านก็อยู่ตรงนี้ บ้านผมก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นครูเนี่ยก็จะอยู่กับเด็กเรียนตลอด เรียกว่าเกือบตลอดเวลา เป็นครูที่เรียกว่าใช้เวลากับนักเรียนมากกว่าคนที่บ้านอีกนะครับ เด็กๆจะมาเวลาไหนก็ตามจะมีครูที่ช่วยดูแลอยู่เสมอนะครับ ที่สำคัญคือด้วยความที่เขาเขาอยู่กับเด็กเนี่ย ในรูปนี้มีครูอยู่หนึ่งท่าน มีใครพอทายได้ไหมครับว่าคุณครูท่านนั้นเป็นท่านไหน นี่ครับ นี่คือคุณครูของเรา เป็นครูคณิตศาสตร์นะครับ ที่สอนโอลิมปิกคณิตศาสตร์นะครับ เอาล่ะ นอกจากนั้นเรายังมีครูสมทบจากนานาชาติ อันนี้เป็นแนวทางของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมายมาตั้งแต่ต้นเลยคือ ความเป็นนานาชาติเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีบุคลากรจากระดับนานาชาติเข้ามา ครูบางท่านเนี่ยเป็นครูรางวัลระดับโลกมาแล้ว อย่างครูไมร่านะครับ ตอนนี้เนี่ยคือท่านได้รับรางวัลครูวิทยาศาสตร์ดีเด่นของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ท่านขึ้นไป train โปรแกรม Outer Space มาแล้วนะครับ ท่านก็ให้เวลากับโรงเรียนนี้ ท่านให้ความกรุณาอยู่เสมอนะครับ อาจารย์วลาดิเมียร์นะครับ โอ้ยแต่ละท่านที่เข้ามาเนี่ย หลายๆท่านก็เป็นศาสตราจารย์อยู่แล้ว ท่านก็มาสอนประจำที่โรงเรียนนี้ สองเดือน สามเดือน นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้พบอีกส่วนอีกส่วนคือห้องเรียนที่ได้รับที่สูงกว่ามาตรฐานเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะมี จะได้นำพาทุกๆท่านนะครับไปเยี่ยมชม ผมขอกล่าวรวบๆแล้วกันนะครับก็มีสารพัดห้องที่เรา ตั้งใจออกแบบมาเพื่อการศึกษาของนักเรียนจริงๆนะครับเครื่องมือวิเคราะห์ชั้นสูงในระดับแนวหน้าเลย คือเครื่องมือระดับเดียวกับห้องปฏิบัติการวิจัยของประเทศนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ว่าเราจะจัดหามาเองอะไรที่มันเกินกำลังความสามารถของโรงเรียนจริงๆเราก็จะได้รับความอนุเคราะห์จากทางวิสเทคพี่ใหญ่ของเราที่อยู่นะครับที่ทุกท่านได้ไปเยี่ยมชมมาแล้ว นะครับนอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเราอยู่ ภายใต้กลุ่มปตทในหลายครั้งเนี่ยเครื่องมือวิจัยจำนวนมากนะครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านท่านก็บริจาคมาให้เรานะครับ ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นเพราะเราต้องการสร้างให้เด็กมีความพร้อมในทุกทาง โรงเรียนนี้มีวิธีการสอนที่หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น cognitive learning peer instruction research based นะครับอะไรต่างๆเหล่านี้คุณครูเราได้รับการฝึกต่างๆเหล่านั้นมาและใช้ในคลาสการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเครื่องมือต้องถึงวิธีการต้องถึงสิ่ง support ต่างๆต้องถึง นะครับพร้อมกับการสร้างสรรค์ผลงานวิชาการ เด็กโรงเรียนนี้เน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองมากๆนะครับผลงานเหล่านั้นเนี่ยจะอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปแข่งขันระดับนานาชาติเมื่อวานนี้ผมเพิ่งได้ข่าวที่ดีใจมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ คือเด็กนักเรียนของเราเนี่ยจากตัวแทนประเทศที่จะไปแข่งในเวทีที่สำคัญที่สุดของประเทศขอโทษครับของโลก คือเวที International Science Engineering Fair ในแต่ละปีเนี่ยแต่ละชาติจะส่งทีมที่เป็น top team เข้าไปแข่งกันทั้งโลกเลย แต่ละปีประมาณ ราวๆสักเกือบ สองพัน ทีมคือนี่ทีมที่เก่งที่สุดของแต่ละประเทศแล้วนะครับ ในปีนี้มีทีมจากประเทศไทยทั้งหมด สิบสี่ ทีม ห้า ทีมมาจากกำเนิดวิทย์ นะครับอันนี้คือคือเป็นเป็นหมุดหมายสำคัญอันหนึ่งไม่เคยมีโรงเรียนไหนได้เกินกว่า สองทีมนะครับ ปีนี้แบบเป็นเป็นเรื่องการพลิกพลิกตำนานเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว อ่ะนะครับเราเราก็ประสบความสำเร็จเรื่อยๆนะครับในการไปแข่งขันในทุกๆปีเราได้ Grand Award Special Award นะครับก็คือระดับโลกมาแล้วรางวัลก็อยู่พอสมควรนอกจากนั้นก็คือ โจทย์ปัญหาเชิงวิจัยในเรื่องทัวร์นาเมนต์มันมันมีทัวร์นาเมนต์จำนวนมากที่ไม่เพียงแต่เป็นการไปแก้ปัญหาที่เราทำกันขึ้นมาการวิจัยต่างๆงานวิจัยยกตัวอย่างเช่นเลยแล้วกันนะครับ งานของ นาซา ในปีนี้เราก็จะมีทีมตัวแทนจากประเทศไทย นะครับเพียงหนึ่งเดียวที่ได้เข้าไปในฐานะของของ เรียกว่าเอเชียเอเชียทั้งหมดนี้จะได้เพียงแค่สองทีม นะครับเข้าไปแข่งที่ นาซา เป็นโจทย์วิจัยพิเศษเลย นะครับก็หวังว่าเด็กเราจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน นะครับ พร้อมกับการสร้างสรรค์ผลงานตีพิมพ์ นะครับมีทั้งการตีพิมพ์และการขออนุสิทธิบัตรตีพิมพ์ในปัจจุบันเนี่ยในปีที่ผ่านมาก็น่าตกใจมาก ผลงานตีพิมพ์ร่วมระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยตอนนี้นับไปประมาณสิบเรื่องแล้ว นะครับเราก็จะมีการจดอนุสิทธิบัตรอย่างต่อเนื่อง มักจะประมาณสักสองปีเรื่องหรือปีละเรื่องนะครับ นอกจากนั้นก็แน่นอนครับเราหนีไม่พ้นในเรื่องโอลิมปิกวิชาการ นะครับอันนี้นี่เราเราไม่ได้บอกว่าเด็กทุกคนต้องได้รางวัลนะครับแต่มันเป็นเรียกว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วเด็กที่นี่นี่คือพัฒนาตนเองช่วยเหลือแล้วก็ภายใต้กรอบการดูแลของคุณครูเนี่ย ประสบความสำเร็จในระดับไหนเด็กเราเป็นตัวแทนทั้งระดับชาติและนานาชาตินะครับคือเรา เราบอกว่าถ้านับจำนวนเด็กปีละเจ็ดสิบสองคนเนี่ย ตอนนี้เด็กเราประมาณสักเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งในระดับชาติ และราวๆสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนเจ็ดสิบสองคนเนี่ย จะได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งจากการแข่งขันโอลิมปิกระดับนานาชาตินะครับนี่คือสองปีหลังเนี่ยจะออกมาในแนวนี้แหละ นอกจากนั้นเด็กจะได้พบทุกท่านเดินผ่านไปแล้วนะครับระบบการดูแลชั้นนำชั้นเลิศเลยโรงเรียนประจำที่ที่อยู่ระดับเดียวกับระดับนานาชาติระดับโลกแล้ว ตัวโรงเรียนเองนะครับอาจจะดูตัวตึกที่ทุกท่านอยู่ตอนนี้เป็นตึกที่ดูรูปร่างจะเหมือนตัว K อาจจะเป็นความบังเอิญอย่างไรก็แล้วแต่กำเนิดวิทย์ขึ้นด้วย K ก็มีตัว K อยู่นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่ท่านเดินทะลุมาเนี่ยครับในเส้นทางนี้ จะผ่านตรงที่เป็น sport complex มีหอพักของนักเรียนมีบ้านพักของคณาจารย์อยู่ตรงนี้ เรายังมีพื้นที่อีกระดับหนึ่งที่เราจะพัฒนาต่อเนื่องต่อไป นะครับ เอาละ อาคารสถานที่เส้นทางที่มีความปลอดภัยนะครับ ห้องพักสะดวกสบายเนื่องจากทุกท่านคงไม่มีโอกาสขึ้นไปดูนะครับก็จะเป็นห้องเดียวนะครับ มี ศูนย์กีฬาในร่มและกลางแจ้งอันนี้คือครูเรา ก็สอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้คือ โทษนะครับ ครู ดรกิจจาสอนพละนะครับ กิจกรรมผ่อนคลายสันทนาการอะไรต่างๆเมื่อเราไปข้างนอกไม่ได้ก็เอาข้างนอกเข้ามา อันนี้ความประทับใจล่าสุดของเราก็คือตอนนี้เรามี ตู้ เต่าบินสองตู้แล้วนะครับ ถ้าผู้ใหญ่จะกรุณาให้เอาเอาเอาตู้ขนมมาไว้บ้างนะครับเด็กๆจะมีความสุขมากเลยครับ นะครับอาหารการกิน ที่นี่บุฟเฟ่สามมื้อ นะครับตักเท่าที่อยากจะตักก็คล้ายๆกับที่เรากินเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีทั้งกุ้งหอยปูปลาอาหารนี่เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขจริงๆเพราะว่าการเรียนที่ดีก็คือต้องมี นะครับการบำรุงที่ดี อันนี้สำคัญเลยคือหลักสูตรของเราเป็นอย่างไรหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นเน้นการพัฒนารอบด้านรอบด้านอย่างไร ตัวเนื้อหามันอาจจะ โอ้เด็กระดับนี้มันต้องเรียนเยอะสิไม่ใช่นะครับ เด็กเราเนี่ยพยายามที่จะให้ตัวหน่วยกิตเนี่ยเป็นไปตาม มาตรฐานของกระทรวงศึกษา ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นจนเกินเหตุนะครับบางโรงเรียนเนี่ย นะโรงเรียนเราอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบหกหน่วยแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดหน่วยบางโรงเรียนตอนนี้ขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบหกแล้วนะครับ แต่เราไปเน้นตรงไหนเราเน้นตรงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนครับ นะครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหลากหลายมากไม่ว่าจะการเป็นการศึกษาดูงานการเรียนเชิญวิทยากรผู้มีความความพิเศษในด้านต่างๆในปีนี้เนี่ยผมได้ติดต่อทาง ซี อี โอ นะครับ ของ Lazada ได้คุยกันบอกว่าเออ มาช่วยครูหน่อยเพราะว่าก็เป็น